เฮ้ยมีมีคนเข้ามาว่ะ
ช่อง
เราก็จะให้มันฟาร์มจนอิ่มไงเอิร์ธแล้วเราก็จะเป่ามันไง
ได้เว้ยให้มันอ้วนไงให้มันอ้วนก่อนไง
เออ อย่างที่เราเคยทำกันไง
เออให้มันอ้วนเป็นหมูก่อนเว้ย
<laughs> โคตรเฮีย
อ่าโลดหน้า
เอิร์ธถ้ามึงมาแล้วมึงต้องชนะเว้ยจริง
เฮ้ยมึงเชื่อมั่นในกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ๆนะเนี่ยไม่
จบละ
<laughs> โปชิงกิไปเอ้ยอย่าไปกลัว
ว่าแม่งค้างเลยว่ะ
อ้าว งั้นก็เจอปลายทางเพื่อน
รีเน็ตไหมเนี่ย
เจอกันปลายทาง
ลงก่อนเลยเดี๋ยว ใช่เจอกัน
โอเคโอเค
ลงก่อนเลย พี่ดูคนเดียวเหรอ
เออลงหมู่บ้านหน่อยดิ
เออ
เขาเขาก็ดูว่าเด็ก
ดูคนเดียวเหรอ
เด็กผู้ชายเขานั่นแหละใช่ไหม
อ๋อ
อะไรนะ
มึงก็ออฟผู้ชายไว้ไม่ใช่เหรอเอิร์ธ
เออกูเรียกเด็ก
ได้ข่าวว่ามึงพัง มึงพังกับผู้หญิงมามากพอแล้วมึงก็ลองเปลี่ยนแนวนี่
มาแล้วแล้วดูกับใครวะ
ไปคนเดียวไปคนเดียว
พี่
สนบ้าเว้นสนบ้า
มัวบอกช้าไปเพื่อน
ไม่ทันเหรอ
คนบอกกูสัก แต่ตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ
อ๋อไว้วันหลังวันหลังงาน
โอ้จีส
ไปกับเพื่อนเออไปกับเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนใช้คิสเวกตา มีคนใช้คิสเวกตา เพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ย ทีม อยู่ไหนกันหมด เฮ้ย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  ใครใครใครไอ้เบอร์สี่
เกมเฮียไอ้
ไหนกันหมดทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแล้วกูลงโยกเลย
เฮ้ย ทางขวากู
ตายแล้วกันนะ สาม
ไหนวะ มันฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ตาย
น็อกน็อกน็อก ตายมึงตาย เออลงไหนวะเนี่ยเงียบจังวะ มึงก็ไม่ต้องดูบอลไงเรื่องเยอะพวกกู
ระหว่างบอลกับเพื่อน
เออเลือกดิเอาเอาเดี๋ยว เอา เอาเอาเดี๋ยวเอา
<laughs>
เอาเดี๋ยว เกม
ลำบากใจ
เกมก็ดูได้บอลมึงก็ มึงก็ มึงก็ดูได้ดิเออ ไม่เห็นยากวะ
เล่นไปดูไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออมึงก็คิดได้ดิ ไม่ยากเพื่อนไม่ยาก ไม่เห็นยากเลย
เออมันดูวุ่นวาย แต่ที่ผ่านมากูก็ทำอย่างเงี้ยนะ
เออใช่ไหม
ใช่
อืม แต่ตอนเนี้ยเมื่อไหร่จะรวมกลุ่มกันสักทีวะเนี่ย ชิบหาย หวังว่าตอนนี้เราคงไม่ ดิ้นรนกันขนาดนั้นนะ
ต้องรีบลงเลย คือสุดท้ายเราก็มีนี้ด้วย
เฮ้ยคน คน คน
ทิศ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 
เอ้ยกูเจอคนกูเจอคนกูเจอคน
ทิศไหน
เนี่ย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  เนี่ย
ไหน
เนี่ย
กูเองไอ้ยี่นี่
<laughs>
คอนเทนต์อีกแล้วไอ้สัตว์
เว้นอยู่ไหนวะพี่เว้นหาพี่เว้นก่อน อยู่ไหน
สุดหนักเลย
โอ้โห
พุ่งคนละโยกเลยอ่ะ
ชิบหายละ
โอ้ไอ้เหี้ยอยู่ ในนี่เหรอวะมิทเทอรี่เลยเหรอวะ อยากกินชาบู
โอ้ยเราต้องกินชาบูครับพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยอยากกินชาบูอ่ะ
กูไม่ชอบอ่ะไม่เห็นอร่อย
อร่อย
คือ
进船进船喽！
เฮ้ยอะไรวะ
คือเปิดใหม่นี่เหรอ
เอ้ยฮัลโหล ฮัลโหล Are you hear me
Come on, baby.
อี เบ
มอนเบบี้ที่อะไร
Come on baby เหี้ยอะไรสัตว์
<laughs> เฮ้ย
คนไทยคนไทยกูรู้คนไทย
คนไทยคนไทยกูรู้มึงคนไทยสัตว์
มึงคนไทยใช่ไหมแอบยิ้มอยู่กูรู้
มึงคนไทยใช่ไหมมึงแอบยิ้มอยู่กูรู้
<laughs> เฮียอะไร เอ้ยมาดู
รู้หน้าคนไทยอ่ะพูดไทยดิ
รู้นะมึงคนไทยอ่ะพูดไทยดี
ร้องเพลง
เอ้ยมาดู
ร้องเพลงชาติไทยฟังดี
ชาติไทยฟังดิ
ดึกดำดีอ่ะดึกดำดีดิงดองอ่ะ ดิงดิงดิงดองอ่ะ
เรือเนื่องไม่ทิ้งดงว่า
ยังไม่พูดกับมัน
ที่มันพูดอะไรนะกูฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
อะไรไม่รู้กูฟังไม่ออกเหมือนกัน เอ้ยเอ้ย say again please say again please เอิร์ธถ้ามันยิงมายิงแม่งกลับเลยนะ
เออกูว่ามันอ้วนแล้วแหละกูว่ามันอ้วนว่ะ
ไม่ต้องเก็บไว้ เอ้ย
มึงคิดไงวะตั้ม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูมันก่อนเราดูที่ทางมันก่อนทีท่ามันกัน
กูว่ามันอ้วนแล้วว่ะกูว่ามันอ้วนเว้ย
กูกลัวมันจะตลบหลังแล้วก่อนเนี่ยแหละ
เฮียมึงคนไทยกูรู้มึงพูดได้
เหี้ยมึงคนไทยกูรู้มึงพูดได้สัตว์
มีคนยิงกันไอ้เหี้ย ซ้ายปะ เมืองน้ำ
กูไม่ได้ใส่หูฟังเล่นเปิดหู
ไอ้เหี้ยใช่ใช่ใช่มีคนยิงกันเมืองน้ำ
เอ้าน้ำมันหมดเหรอ
เราไม่เอามวยไทยดีกว่า
เฮียแล้ว
ตรงไหนวะ เอ๊ะระวังด้วยเผื่อมันขับรถชนเจอละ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 ตรงนี้เลย
ได้ได้ เฮ้ยมันเหินมาแล้ว
อ่า ชีวิต
เฮ้ยมันชนปะน่ะ
อ๋ออย่างที่อะไรวงแดง
ตามกูว่ามันอ้วนแล้วว่ะกูว่ามันอ้วนแล้วเว้ย
มึงกับกูกับตรงนี้ก่อนเร็ว
ได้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 
มักเหลืองมักเหลือง
เฮ้ย
เฮ้ย number four can you can you help me please?
กูเจ็บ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 
Follow me please follow me please.
เอ้ยต้นไม้
หลังรถหลังรถ
ต้นไม้เหลืองต้นไม้เหลือง
มามามาฟ้า
ต้นไม้เหลืองต้นไม้เหลืองมีน็อกน็อกต้นไม้เหลืองน็อก mark ฟ้าอีกตัวหนึ่ง
มาฟ้าหลังรถเก็บหนึ่งเก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
เอาตายเอาตายเอาตาย
เจอได้
สวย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 หมดหมดหมด mark เหลืองตาย mark เหลืองตาย
มันยังไงยี่เบอร์
ยี่เบอร์สี่มึงไม่ช่วยเหี้ยเลยคุย
ไอเอิร์ธมึงก้าวร้าวไอ้เหี้ย มึงมึงไม่ใช่มึงเว้ยมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่ตัวตนมึงไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย ใครยิง
กูวะ
ใครยิงใครยิง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มาก่อนมาก่อนมาก่อน รวมตัวก่อน
เข้าวงเข้าวง
มีระเบิดเฮีย
เฮ้ยใครยิงไล่หลังกูมันยิงไล่หลังกู
มานี่ก่อนมานี่ก่อนดิมึงเข้ามาในนี้ก่อนดิ
คุย
คุยว่ามันเก่งเหรอสัตว์
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
ห้าวจังวะพี่เนปะ เฮ้ยเบอร์สี่มาวะ
เฮ้ยเบอร์
เฮ้ยเบอร์สี่มึงไม่ช่วยกูเลยเฮีย
รู้
กูรู้มึงคนไทยกูฟังกูรู้มึงฟังไทยออกไอ้สัตว์
จะตอบตัวอย่างไร
Number four Number four hello.
เฮ้ย
มันเฮ้ยเอาวะเอาวะ
เฮ้ย
ใช้สมาธิโยมันมีตอด
เฮ้ยเก็บว่ะมึงเก็บว่ะเฮ้ย เฮ้ยกูอยากดูฝีมือมันอยากดูฝีมือมัน
เด็กมึงนี่เด็กเหี้ยจริง
เฮ้ยเชี่ยมึงเก่งเหรอเฮ้ย number
เฮ้ย number four very nice.
ๆ Very nice.
You
เฮ้ยตั้มมันเอาปืนจ่อกู
เฮ้ยกูมาแล้ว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 
นั่ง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 
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ย number four.
You
เอ้ย what do you do?
Me?
เอ้ย what do you do? Uh get in circle man now.
What are
What are you doing?
哎，我不晓得，我他妈听不懂你说的啥，兄弟。
Hey, where you come from, man? Can you speak English? Can you speak English? Can you speak English?
会中文不？会中文不？不要说英语了，会中文不？不要说，英语你去。
อ่า
กูรู้มึงคนไทยสัตว์มึงอย่ามาแอคไอ้เหี้ย
โอ้โห เสียงโคตรดังเลย ต้องมาผมอุตส่าห์เล่นเกมเสียง
อืมเอสมันมี snipe ว่ะซึ่งซึ่งกูอยากได้มาก
จริงจริงคือคือคือเมื่อกี้มันขึ้นลำเลยมันขึ้นลำจ่อหัวกูเลย
จริงปะ
เออกูเลยก็ตกใจ
มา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 ก่อนรวมตัวกันพี่มันมาแล้วนี่ ขับรถอะไรของเขาวะ
มีรถจี๊ป
เฮ้ยมันมี snipe ว่ะกูอยากได้ snipe มาก
คิดไงวะตั้ม เนี่ยลงแจ้ง
เราต้องทำให้เป็นอุบัติเหตุนะเว้ย พี่มันขับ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  ขับขับขับคนนึงขับคนนึง
เฮ้ยมึงจะเป็นฆาตกรเหรอ
กูสามารถยิงมันในรถได้ไหมวะ
ได้เว้ย
ไม่ได้วะเฮีย
Go go let's go.
โอเคโอเค let's go man ไปไปไป
เฮ้ยมันมันเป็นคนไทยปะหรือมันเป็นคนต่างชาติ
ไม่กูว่าน่าจะสำเนียงมันออกอินเดียมากๆเลย
น้ำบ้า
เฮ้ย
พี่เว้น
where you from?
พี่เว้นวงมาวงมาวงมาจอดทำไม
Hey go go.
เออ
Hey, number four, where you from?
Where are you from?
Can you speak English?
ไอ้เหี้ยกูว่าคุณ
ไอ้หวยมึงไม่พูดอะไรเลยสัตว์เอ้ย
sorry sorry
เหี้ยเป็นก้าวร้าวอยู่
ยี่มึงอินเดียเหรออินเดียขายโรตีเปล่าอินเดีย
เฮ้ยเหยียดเหรอ
โอ้
มึงเหยียดเหรอ racist เหรอ
กูเป็น toxic ไว้วันนี้กูจะเป็นคนเหี้ย วันนี้กูจะรับบทบาทเป็นคนเหี้ยไอ้สัส
พี่เว้นพี่เว้นเป็นสภา
Hey 有人有人
What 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 are you speak?
有人有人走我们走。
พูดอะไร
พูดอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยขวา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 ไอ้ที่มันจะยิงหัวกู
ไม่ได้ยิน ไหนอ่ะ
มันอยู่ข้างหลังเรา
คนเดียวเหรอ
คนเดียวคนเดียวเห็นคนเดียว
เฮ้ยมันลงแล้วว่ะ
เฮ้ยมันลงว่ะมัน เหยียบเหยียบ
เฮ้ยเมื่อกี้เว้นเมื่อกี้มึงเหยียบมึงเหยียบมันอะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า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  คนเดียวเห็นคนเดียว
เฮ้ยต้นไม้ แตก
สวย
กูทั้งหมดอ้าวไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูต้องหมด เฮ้ยวง
เฮ้ยอยู่ขอบวงมาดีแล้ววะ
เฮ้ยไปไปเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังโอ้โอ้กูเจ็บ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 
หน้าไหนวะหน้าไหนวะ
Go go go.
เฮ้ยนี่นี่บ้าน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 
Let's go.
กูเวลาไอ้สัตว์เอาปะล่ะไอ้ดีน เฮ้ยมันตายแล้วตายแล้ว
น็อกสิวะ
อือ
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยแตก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 หน้าเว้ย
รถรถคุณที่ไหนอ่ะ
จากไหนวะ
วัดไปรถรถเราหายไปไหนอะ
อ่ะ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยเอารถหายเอ้า
เอาไอ้นั่นโดนโดนละ เออออกซ้ายมา
操你妈个巴子的！
ออกซ้ายออกซ้าย
ออกซ้ายซ้ายซ้าย
东东北东北。
I don't don't I don't stand you know Woo.
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยแต่เด้อ
Can you speak English?
กูไม่ใช่คนเขมรนะเว้ยกูพูดรู้เรื่อง
เอ้ยเป็นศพไปแล้ววะมีที่อื่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จากไหนวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อเรายิงอยู่อ่ะ
โอ้โหมันมันมี snipe มันมี snipe เอิร์ธถอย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 
โอ้เชี่ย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 
กูเห็นรถข้างล่างคันหนึ่ง
เฮ้ยแต่กูหิวกล่องมากเลยอะ
ไม่มีระเบิดควันเลยว่ะ
เอาไปดิมีกูมีกูมีแค่เดียว
เชียนนั่นล่วงอีกแล้ว
เฮ้ยกูมีกูมีกูมีเอาปะ
完犊子嘞！
ผมมาแล้วเพื่อน
ระวังระวังระวัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ ไม่รู้อ่ะไม่มี snipe นี่กระจอกมากเลยอะ
No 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 no，不用来了不用来了。
I can help you I can help you man. Please wait please wait. เชี่ยตกใจนึกว่ามีคนวิ่ง
มันยิงว่ะเพื่อน
เอ้ยไปช่วยไปช่วยเพื่อนหน่อยไป
เอาวะ
ไม่เห็นตัวมันว่ะ
โอ้
วงมาแล้ววงมาแล้ว
โอ้โห
อ๋ออยู่ปั๊มน้ำมันเพื่อนปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันตาย
อ้าวไอ้เชี่ยตั้งไม่ตายเลย
โมซินว่ะ
โอ้จริงวะ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันข้างล่างโอเคมึง
นี่กูไม่มีก็ไม่มีกระสุนเขียว
เพื่อนวงมาแล้วนะ
เอาไว้กระสุนเขียว
กูยิงกระจอกจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระสุนเขียวแล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
เพื่อนเรายิงโคตรคมเลยว่ะ ข้างหน้าข้างหน้าพี่ตามไม่ข้างล่างไม่ได้พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็ม
ตายแล้วตายแล้วเอือ
พี่เอ็มพี่เอ็ม
เอือ
เอาพี่ตามตายนี่หว่า
กูตายแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้รถกูหายไปไหนไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ไอ้นั่นแตกแล้ว
กูกูจะตายกูจะตายมันได้รถไอ้เหี้ย
ไอ้เอิร์ธจะไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยเอาวะ เอือ
เมื่อกี้รถกูหายไปไหนไม่รู้ว่า แม่ง
有人有人，走，我先走。
พูดอะไรพูดอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์